สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ กับวิชาภาษาไทยของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ และเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือเรื่องทบทวนคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะ เด็กๆพร้อมเรียนแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ คำควบกล้ำไม่แท้นะคะ จะมีอยู่สองประเภทด้วยกัน เรามาดูกันนะคะ ว่ามีประเภทอะไรบ้าง หนึ่ง คำควบกล้ำไม่แท้ที่มีพยัญชนะตัวหน้าเป็น จอจาน ซอโซ่ สอศาลา สอเสือ พยัญชนะตัวหลังเป็น รอเรือ ให้ออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้าเท่านั้นนะคะ เช่น เสร็จ อ่านว่าเสร็จ จริง อ่านว่าจริง ปาใส อ่านว่าปาใส เด็กๆเห็นไหมคะ เวลาเขียนคำอ่าน เราจะไม่นำรอเรือมาเขียนนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูตัวอย่างคำควบกล้ำไม่แท้ที่มีพยัญชนะตัวหน้าเป็น จอจาน ซอโซ่ สอศาลา สอเสือนะคะ ให้เด็กๆช่วยกันทายภาพ ทายคำ และช่วยกันสะกดคำนะคะ เรามาดูคำแรกกันเลยค่ะ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย เด็กผู้ชายกำลังทำอะไรอยู่นะ ภาพนี้คือคำว่า สงน้ำ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ สอโองอสง นออำนำ ไม้โทน้ำ เด็กๆเห็นไหมคะ เวลาสะกดคำว่าสง เราจะไม่ใส่เสียงรอเรือนะคะ เราจะใส่เป็นพยัญชนะต้นสอเสือ สระโอ และงองู สอโองอสง คำว่าสง เป็นสระโอลดรูปนะคะ ต่อมาค่ะเด็กๆ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า สร้าง ถูกต้องค่ะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ สออางอสาง ไม้โทสร้าง เด็กๆเห็นไหมคะ เราจะไม่ออกเสียงรอเรือนะ เราจะออกเสียงพยัญชนะต้น สระตัวสะกดและมีวรรณยุกต์นะคะ ภาพต่อมาค่ะเด็กๆ ภาพนี้เด็กผู้หญิงกำลังร้องไห้เลย คือคำว่า เศร้า ถูกต้องค่ะเด็กๆ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ สอเอาเสา ไม้โทเศร้า ตัวอย่างคำต่อมาค่ะเด็กๆ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า สระน้ำ ถูกต้องค่ะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ สออะสะ นออำนำ ไม้โทน้ำ สระน้ำ เด็กๆคะ อย่าลืมนะคะ คำควบกล้ำไม่แท้ประเภทที่หนึ่ง เราจะไม่ออกเสียงรอเรือ เราจะออกเสียงแค่พยัญชนะตัวหน้าเท่านั้น ต่อมาค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำควบกล้ำไม่แท้ประเภทที่สอง คือคำที่มีพยัญชนะตัวหน้าเป็นทอทหาร พยัญชนะตัวหลังเป็นรอเรือ ให้ออกเสียงทอรอเป็นซอโซ่นะคะ ตัวอย่างคำนะคะ เช่นคำว่าทราย อ่านว่าทราย ซับ อ่านว่าซับ ทราบ อ่านว่าทราบ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ทอทหารรอเรือออกเสียงเป็นซอโซ่ เรามาดูตัวอย่างคำกันเลยค่ะ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ผู้ชายเสื้อสีเหลืองนิสัยไม่ดีเลยใช่ไหมคะ เขากำลังทำอะไรอยู่คะ เขากำลังแทรกแถว เรามาสะกดพร้อมกันเลยค่ะ ซอ แอ กอ แทรก เด็กๆเห็นไหมคะ ทอรอออกเสียงเป็นซอโซ่ ตัวอย่างต่อมากันเลยค่ะเด็กๆ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า ทราย เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ซอ อายอ ทราย ตัวอย่างต่อมาค่ะ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า อินทรี เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ อ อิ นอ อิน ซอ อี ซี ตัวอย่างต่อมาค่ะเด็กๆ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า ทรัพย์สิน เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ซอ อะ บอ ซับ สอ อิ นอ สิน เด็กๆคะ คำว่าซับนะคะ เวลาสะกดคำ เราจะต้องสะกดเป็นเสียงสระอะ แต่เวลาเราเขียนจะต้องเป็นสระอะ เปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศนะคะ ทรัพย์สิน เด็กๆอย่าลืมนะ คำควบกล้ำไม่แท้ประเภทที่สอง คือทอทหารรอเรือออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะ วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกให้นักเรียนทำด้วยนะคะ ว่าความรู้ที่เราเรียนกันมาเมื่อกี้เด็กๆพอจะจำได้ใช่ไหมเอ่ย โดยให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่คำควบกล้ำไม่แท้กับคำอ่านให้ถูกต้องนะคะ คุณครูจะมีคำมาให้นักเรียนทั้งหมด แปด คำ และให้นักเรียนลองจับคู่กับคำอ่าน เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มทำข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ คือคำว่าทรุดโทรม ทรุดโทรม เราจะไปจับคู่กับหมายเลขไหนดีนะ ทรุดโทรมไปจับคู่กับหมายเลขห้า ถูกต้องค่ะเด็กๆ ซออุดอซุด ซอโอมอโซม เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อมาค่ะ คำที่สอง คำว่าทราบ เราจะไปจับคู่กับหมายเลขไหนดีคะ คำว่าทราบเราจะไปจับคู่กับหมายเลข แปด ถูกต้องค่ะเด็กๆเรามาสะกดพร้อมกันนะคะซออาบอทราบ ต่อมาค่ะเด็กๆข้อที่สามคำว่าทรายเราจะไปจับคู่กับหมายเลขไหนดีนะติ๊กตอกติ๊กตอก จับคู่กับหมายเลข หนึ่งถูกต้องค่ะซออายอทราย ต่อมาค่ะเด็กๆข้อที่สี่คำว่าพุทราเราจะไปจับคู่กับหมายเลขไหนดีนะ ไปจับคู่กับหมายเลขสองถูกต้องค่ะเรามาสะกดพร้อมกันนะคะ พออุดอพุทซออาซา พุทธาเก่งมากๆเลยค่ะต่อมาข้อที่ห้าฉะเชิงเทรา เราจะไปจับคู่กับคำไหนดีคะหมายเลขไหนดีเอ่ย จับคู่กับหมายเลขเจ็ดถูกต้องค่ะเด็กๆเรามาสะกดพร้อมกันนะคะชออะฉะชอเอองอเชิงซอเอาเซาฉะเชิงเทรา ต่อมาข้อที่หกค่ะคำว่าต้นไทรเราจะไปจับคู่กับหมายเลขไหนดีนะ จับคู่กับหมายเลข สามถูกต้องค่ะเรามาสะกดพร้อมกันนะคะตอโอนอตนไม้โทต้น ซอไอไซคำว่าต้นนะคะเป็นสระโอลดรูปนะคะเด็กๆอย่าลืมนะ ต่อมาข้อที่เจ็ดคำว่าซับจับคู่กับหมายเลขไหนดีคะ ข้อที่เจ็ด คำว่าซับจับคู่กับหมายเลขสี่ถูกต้องค่ะ สออะบอซับเด็กๆอย่าลืมนะคะคำว่าซับเป็นสระอะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศและข้อที่แปดคำว่าแทรกจับคู่กับหมายเลข หกถูกต้องค่ะเรามาสะกดพร้อมกันนะคะซอแอกอแทรกเด็กๆคะทั้งแปดข้อนี้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ถูกทุกคนใช่ไหมเอ่ยเก่งมากๆเลยไม่ยากใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด็กๆอย่าลืมทบทวนความรู้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ